อันนี้บักเขียบ สองหน่วย สองหน่วยแล้ว อุ้ย นู่นออกกำแพงไป สาม สี่ สี่หน่วย อีก ห้า ห้าหน่วยนี่ ห้า หกหน่วย <laughs> หกหน่วยครับ หกหน่วย หกหน่วย โอ้ บักสีดา หน่วยนี่คือบ่ห่อน้อ อันนี้โตแล้ว บักสีดา โอ้ อันนี้หน่วยใหญ่แล้ว หนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้า ห้าหน่วย ห้าหน่วย ห้า หก เจ็ด ฝรั่งเจ็ด อุ้ย พี่เด โอ้ย เฮ้ย โทษ แปด เก้า อู้ หลายหน่วยอยู่ตัวเนี่ย 10 อุ้ย บัก